อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราช อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นคลิปแบบ แป๊บเดียว 1 นาที 2 นาทีเท่านั้นแหละครับ แปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะ อยู่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรี อยู่ห่างจากโรงพยาบาลหรือที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีเนี่ยประมาณสัก 2 กิโล 3 กิโลก็ถึง เอาง่ายๆเลย ขับรถออกไป 1 กิโลขึ้น 4 เลนอ่ะ2 กิโลขึ้นตลาดเข้าตลาดเข้าโรงพยาบาลอะไรต่างๆ ไม่ไกลมาก ห่างจากกรุงเทพก็100 กว่ากิโลนี่แปลงนี้นี่5 ไร่ที่เห็นอยู่ในเฟรมกล้องนี่เลยครับ5 ไร่น้ำพร้อมไฟพร้อมอยู่กลางชุมชนเลยนะครับขายบนเนี่ย2.2 ล้าน2.2 ล้านทำที่แบ่งล็อกขายก็ได้ เก็บไว้ปลูกบ้านก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนไงแล้วน้ำมันไม่ท่วมด้วย ข้อสำคัญคือน้ำมันไม่เคยมีประวัติการท่วม ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นทุ่งท้องทุ่งกว้างๆเขาไม่ได้ทำการเกษตรไม่ได้อะไรหรอกครับ เจ้าของปล่อยว่างไว้นะ เพราะฉะนั้นผมมองได้ว่ามันห่างจากตัวอำเภอไม่ไกลมาก แล้วก็น้ำไม่ท่วม แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก 5 ไร่ 2.2 ล้านฟรีค่าโอน ฟรีค่าต่างๆ ทั้งหมดเลย แล้วเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ ข้อเสียแปลงนี้คือลงจาก ถนนคอนกรีตมันมีลาดยางเข้ามาจาก4เลนใช่ไหมลาดยางเข้ามาปุ๊บเลยแยกเป็นคอนกรีตนิดเดียว ลงจากคอนกรีตมาประมาณสัก 30-40 เมตรอ่ะ รถท่านจะเปื้อนฝุ่นอยู่ 30-40 เมตรอย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรก็คุดแดงด้วยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าข้อดีมันมากกว่าข้อเสีย ข้อเสียก็อย่างที่บอกแหละ มองไปบางทีฝั่งเนี้ยถ้าไม่ได้มาดูด้วยตัวเองที่ที่ดินนะอาจจะมองดูเอ๊ะมันมีแต่ท้องไร่ท้องนา แต่ท่านมาแล้วท่านจะตกใจว่าเฮ้ยมันก็อยู่ในชุมชนนี่นา แล้วมันก็มีธรรมชาติควบคู่กันไปด้วย ก็ลองดูสำหรับแปลงนี้5 ไร่ 2.2 ล้าน อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ไม่ไกลกรุงเทพมากมายอะไรนะ ขับรถแป๊บเดียวไม่เกิน 2 ชั่วโมงก็ถึง เส้นที่จะมาแปลงนี้ก็คือเส้นสุพรรณบุรีดอนเจดีย์ สุพรรณบุรีดอนเจดีย์หรือมาง่ายๆก็มาจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยตรงมาเลย ตรงมาทาง บางใหญ่บางบัวทองนะเส้น 340 ขับรถตรงดิ่งมาเลยนะ แล้วพอมาถึงเลี่ยงเมืองสุพรรณแล้วก็ฉลับออกมาทางอำเภอดอนเจดีย์นะ ถือว่าไม่ไกลอะไรมากเลยนะ ก็ฝากไปอีกหนึ่งแปลงแล้วกันนะครับ แล้วคลิปเต็มก็จะพบกันเร็วๆนี้ เดี๋ยวพาไปชมคลิปเต็ม คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ขออวยพรนะ ใครชมคลิปนี้จบ 2-3 นาที ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ทุกท่านเลย ไม่ว่าจะงวดไหนก็ขอให้ถูกตลอด 1 ไม่โดนก็ขอให้โดน 2 แล้วกัน รางวัลที่ 2 นะครับ ไปแล้วไปแล้วโชคดีมีความสุขจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ คิดเงินก็ได้ให้เงิน คิดทองก็ได้ให้ทอง ใครยังเก็บเงินไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียส ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งก็เป็นวันของเรา ให้กำลังใจคนเก็บเงินซื้อบ้าน ให้กำลังใจคนเก็บเงินซื้อที่นะ ขอให้สำเร็จลุล่วงโดยเร็วฉับพลันด้วยละกัน ไปแล้วนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราช ฝากติดตามชมคลิปเต็มเร็วๆนี้ละกัน สวัสดีครับ